กลัวผีมาก แต่ก็อยากจะฟัง อยากจะดู พอเก็บไปหลอนก็ไม่รู้จะนอนยังไงให้หลับ แล้วทำยังไงดีล่ะคืนนี้ คนเรานะคะกับเรื่องราวของผี ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมานาน ทั้งความเชื่อ เรื่องเล่า หรือจะเป็นสิ่งที่ให้ความบันเทิงอย่างหนังผี ก็เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเรื่องผีสำหรับบางคนจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แต่ในขณะเดียวกันกลับชอบและก็อยากจะฟังหรือดูหนังผีเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุผลหลายอย่างนะคะที่ทำให้เราชอบเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ผู้สร้างเนี่ยจะค่อยๆบิ้วอารมณ์ความกลัวของผู้ชมด้วยภาพ เสียงเพื่อให้เกิดความลุ้นระทึก ซึ่งมันก็จะเป็นการทำให้ร่างกายของเรารู้สึกกลัว หวาดระแวง อะดรีนาลีนหลั่ง คอร์ติซอลทำงาน กล้ามเนื้อเกร็งด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และพอถึงจุดคลี่คลาย อย่างการหนีผีสำเร็จ หรือว่ารอดพ้นจากความตาย ในเวลานั้นเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาทันที ฮอร์โมนแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลก็จะหายไป แต่จะมีฮอร์โมนอีกชุดหนึ่งขึ้นมาแทนที่นะคะ นั่นก็คือโดปามีนและเอนโดรฟิน ซึ่งก็จะทำให้เรารู้สึกฟินและมีความสุขนั่นเอง หรืออาจจะเป็นเพราะมันเหมือนการจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยเอาตัวเราเข้าไปเผชิญกับสิ่งน่ากลัว แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่ เนื่องจากลึกๆเราเองก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ดูหรือฟังอยู่เป็นเพียงหนังหรือเรื่องเล่าที่ไม่สามารถทำอันตรายเราได้จริงๆ ซึ่งการดูหนังหรือฟังเรื่องเล่าได้จนจบก็เหมือนกับเราเนี่ยผ่านด่านการต่อสู้กับความกลัวแล้วก็เอาชนะมันได้ นอกจากนี้อีกหนึ่งความสนุกและความตื่นเต้นของการดูหนังผีก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยลุ้นตามไปกับตัวละครหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งความกลัวที่เกิดขึ้นจากการดูหนังผีนั้นถือเป็นความกลัวที่เรายังควบคุมได้ แต่กับบางคนถึงแม้ว่าจะรู้สึกสนุกหรือเพลิดเพลินกับหนังผีเรื่องผีแค่ไหน แต่หลังจากฟังหรือดูเรื่องผีมาก็ยังอาจจะกลัวๆหลอนๆ ยิ่งตอนนอนนะคะ บรรยากาศมืดๆ ไฟสลัวๆ มองเห็นเงาลางๆได้นี่ยิ่งหลอน จินตนาการไปถึงความน่ากลัวของผีจนนอนไม่หลับ แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ อย่างแรกที่ควรทำเลยนะคะก็คือจินตนาการถึงเรื่องอื่นซะ เลิกนึกถึงเรื่องผี ลองคิดถึงเรื่องสนุกสนุก หลุดโลก หรือแฟนตาซีไปซะเลย เพื่อที่จะได้ลืมนึกถึงเรื่องผี หรือว่าใบหน้าของผีน่ากลัวน่ากลัวที่เราได้ดู หรือจะลองเปิดเพลงเบาๆฟังเพื่อผ่อนคลาย จะได้กลบบรรยากาศความเงียบ แต่ก็แนะนำว่าอย่าใส่หูฟังนอนบ่อยๆ จะดีกับสุขภาพมากกว่านะคะ ดูหนังเรื่องอื่นให้ลืมความกลัว ถ้ายังพอจะมีเวลาอยู่ ก็เปิดดูหนังอื่นๆ ดูก่อนนอน จะได้ลืมความหลอนไปโฟกัสที่หนังเรื่องใหม่ แล้วก็ถ้าหากระแวงความมืดเนี่ย ก็เปิดไฟนอนไปเลยค่ะ เพื่อความสบายใจของตัวเราเอง ที่จะได้มองเห็นอะไรให้มันชัดเจน แต่ข้อนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะคะ เพราะมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพการนอนของเราได้ นอนคิดถึงหน้าไอ้เต้าความรัก อย่าเพิ่งขำออกเสียงนะคะกับวิธีนี้ เพราะถือว่าเป็นวิธีที่อาจจะ work กว่าที่คุณคิด ก่อนจะนอนเนี่ย ให้ลองคิดถึงคนที่เราแอบชอบ หรือจะเป็นใบหน้าเนื้อคู่บนโปสเตอร์ก็ได้ไม่ว่ากัน แล้วก็จินตนาการถึงเขาเหมือนกับนับแกะ แบบ หัวใจดวงที่หนึ่ง หัวใจดวงที่สอง การทำแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้จิตของเราโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น แล้วก็เผลอหลับไปเอง โดยที่ไม่คิดถึงเรื่องผีหรือกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่าหัวใจเนี่ยมีแต่ความสุขเป็นสีชมพูค่ะ หรือหนทางสุดท้ายท้ายสุดนะคะ คือนอนคนเดียวไม่ไหว ก็หอบหมอนไปนอนกับพ่อแม่ หรือกับเพื่อนเลยก็แล้วกัน จะได้อุ่นใจว่ามีคนอยู่ข้างๆ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถหยุดความหลอนและจินตนาการของเราทำให้นอนหลับได้อย่างสดชื่นและสบายใจค่ะ สำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์และรอติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่ The Story วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ